ครับครับ
น้ำหนักขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนแพ้แป้งสาลี
อืม
แล้วโอ้โหกลับมานี่แบบ
เละตุ้มเป๊ะ
โอ้โห จนวันนี้ลดลงมาได้บ้างนะ
เพราะว่าอาหารที่เขาพื้นเมืองเขาอาหารที่แบบเป็นอาหารสะดวกเขาคือขนมปังสาลี
ใช่ใช่ใช่เละเละพอเละเสร็จมันก็พยายามนะทำ IF แบบพยายามทำทุกอย่างแล้วก็ดีขึ้นอ่ะออกกำลังกายคิดว่ามันต้องศึกษาโภชนาการ
คนที่รู้ว่าตัวเองแพ้อะไรแล้วยังกินอยู่เนี่ยในทางวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยมันคือการทำลายระบบข้างในทั้งหมดเลยถึงเป็นอย่างนั้นได้คือ
แล้วจะได้ฟื้นฟูยังไง
เวลาฟื้นฟูมันต้อง reverse กลับในโปรแกรมผมเนี่ยผมจะเริ่มจากการฟื้นฟูระบบย่อยอาหารทางเดินอาหารทั้งหมดเนี่ยต้องถูกฟื้นฟูก่อน
อืม
เพราะเวลาเรากินอาหารที่เราเป็นภูมิแพ้สมมติเราแพ้สาลีใช่ไหมครับกลูเตนเนี่ยมันก็จะไป trigger ทำให้ผนังเยื่อบุลำไส้อักเสบ พอเยื่อบุผนังลำไส้อักเสบปุ๊บก็จะดูดซึมอาหารแบบแปรปรวนพอจุลินทรีย์ร่างกายเพี้ยนมากๆปุ๊บก็ปล่อยสารพิษเข้าตับพอตับอักเสบปุ๊บก็จะเริ่มทำงานผิดปกติเผาผลาญไม่ดี dysfunction
อืม
ส่งผลให้ระบบการขับของเสียระบบการสร้างพลังงานระบบเผาผลาญทุกอย่างรวนหมดเลย วงการสุขภาพในอนาคตข้างหน้าเขาถึงไปตรวจพวกภูมิแพ้อาหารแฝงกันเป็นปัจจัยหลัก ที่ทำให้คนอ้วนแม็กซ์ใส่ใจเรื่องนี้มากแก้ปัญหาพวกนี้ทั้งหมดเลย
คือคนพวกที่จะมาทำกับเราเนี่ย ก็ต้องมีวินัยนะ หรือไม่ต้องมีวินัย
ไม่ต้องครับ มันใช้ความเข้าใจหมดเลยครับเฮียรู้ว่าเฮียต้องมาทำงานตอนนี้ไม่ใช่วินัยอย่างเดียวนะครับมันเป็นความเข้าใจว่าเราต้องมาทำงานเพื่ออะไรคือผมรักษาคนหรือว่าแก้ปัญหาคนผมไม่ได้แก้โดยการบังคับให้ทำผมใช้ชุดข้อมูลในการเปลี่ยนความเข้าใจให้คนเปลี่ยนความคิด
อ่าดีดี
แล้วพอความคิดนั้นเปลี่ยนมันทำเองเอาจริงๆ search ได้เลย at sign ครับ B เนี่ยครับพิมพ์ตอนนี้เลยครับ B4 fiber รากแก้วของอาหารเสริมจริงๆคือใยอาหาร
เลยมันเหมือน
พี่แบ๊กหายไม่ได้หมด
มาม่าต้มไปทั้งลูกนะครับ ติดต่อกัน